สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะมาเล่น Florentino นะครับเป็นฮีโร่ที่ได้รับความนิยมตั้งแต่ตอนที่ออกใหม่จนมาถึงตอนนี้นะครับเอาลงยากแล้วก็ยืนเลนแข็งนะครับเสียอย่างเดียวคือมันอาจจะบางไปสักนิดนึงหากเราโดนเปิดก่อนมันก็ล่วงได้เหมือนกัน คือเราต้องเปิดเขาก่อนนั่นแหละโอเคเราจะออกมาเป็น เจอยีน่าครับผมมาถึงโดน skill 2ใส่หน้าไปแล้ว เขาอัพมาเป็น2ก่อนนะเอาไว้มาเคลียร์ creep แล้วก็ตอนเลนผมนะครับ มันยากตรงที่ว่าทุกคนมองว่าการเก็บดอกไม้มันยากใช่ปะใช่ซึ่งมันก็ยากจริงมันยากใน teamfight ครับเพราะว่า teamfight อะแม่งมองไม่เห็นดอกไม้ <laughs> มองยากชิบหายเลยไม่รู้ดอกไม้อยู่ตรงไหนมันบวกกันมั่วอะไรเงี้ยแล้วมันมองเห็นดอกไม้ยากครับเอาว้าวเฉยกำต้องปาให้โดนนะครับถ้าสมมุติว่าปาไม่โดนตัวมันจะไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันความเก่งมันอยู่ที่ดอกไม้กับ skill 2เนี่ยเนาะ มันจะมีการโยก2แบบครับก็คือ passive กับโยก skill 2ครับ passive เนี่ย ชึบนี่ไงอันนี้คือโยก skill 2อ้าวชิบหายกำโดนด้วย เดี๋ยวเรากลับก่อน อ๋อยีน่าไปกลางนะครับผม เรียบร้อยโดนช็อตนี้4ตัวทีมผมเป็นมาหลอดป่านะครับผมไม่ต้องแปลกใจ <laughs> อาจจะเห็นว่าตัวอะไรป่าวะมาหลอดป่านะครับชึบ การโยกเนี่ยมี2แบบก็คือโยก passive นะครับก็คือเวลาที่เราได้ passive เนี่ยเราจะสามารถพุ่งไปแทงตัวที่เรากดตีใส่ได้ แล้วก็การโยกครั้งที่2ก็คือ skill 2ครับผมเวลาที่เรา skill 2 1ครั้งเราจะโยกได้1ครั้งก็คือเหมือนแรดอะเหมือนแรดที่มัน skill แล้วมันพัสเอาชิบหายละต้อง ulti สู้ชึบชึบโอเคออกมาทางนี้โอ้โหเกือบตายเกือบตาย ยังไงเอนโซเกี่ยวว่าวปึ๊บโอเคว่าว <laughs> แล้วก็เราก็ออกทางนี้ ก็คือนะครับเราจะใช้โยกของ skill 2เนี่ยในการเก็บดอกไม้เนาะหลังจากเราฟัน skill 2เสร็จให้เราเลื่อนอนาล็อกตัวเดินเนี่ยไปหาดอกไม้ครับผมมันก็จะทำให้เราเก็บได้ง่ายขึ้นถ้าสมมุติว่าเราเลื่อนทันอันนี้ก็อยู่กับความเร็วของนิ้วแล้วนะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันเมื่อกี้เอนโซมา gank เนี่ยโยกปุ๊บ skill 2ปุ๊บโยกปุ๊บ skill 2ปุ๊บเนี่ยหาดอกไม้ประมาณเนี้ยนะครับมันก็จะเก็บง่ายขึ้นแต่ว่า teamfight มันก็จะยากอยู่ดีตรงที่ว่ามันมองไม่เห็นดอกไม้จริงเพราะผมเล่นบางทีผมก็มองไม่เห็นนะครับมันบวกกันแล้วมันแบบ effect skill มันเยอะแล้วมันก็กบดอกไม้เราว่าดอกไม้แม่งอยู่ตรงไหนว่ามองไม่เห็นเราก็ต้องโยกแบบตามสัญชาตญาณเอานะครับนี่ก็แล้วแต่เนาะ โอเคเราเคลียร์ creep ก่อน ปล่อยยีน่าเอานกไปไม่มีอะไรอยู่แล้ว มันจะเข้ามาหาผมไหมวะเหมือนจะเข้า ชึบ <laughs> ว้าว ถ้าปาดอกไม้ไม่โดนเนี่ยอย่าบวกนะครับหรือไม่ก็เราไม่มี ulti เนี่ยห้ามบวกนะเป็น2นำนะครับโอเคเราจะไปเดินละ ยีน่าตามมาไหมรู้สึกว่าอ๋อตามนะครับ ทูเลนมาว่าไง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  ฮึบ ฮึบแดดดอกไม้ไปหาทูเลนเอ้ยได้สวยงามตีได้พอดี เมื่อกี้ผมจะโยกไปหาทูเลนนะไม่ได้จะเอายีน่านะ เอาว่าไงมาโอ้ยไม่เข้าอ่ะเอนโซมาเกี่ยวไม่โดนสวยงาม แล้วกลับไปยืนเลนของเราเหมือนเดิมครับทำยังไงก็ได้ให้เงินเราเยอะๆนะฟอร์เรนเงินมันต้องเยอะมันถึงจะเก่ง ตอนนี้เป็นเกมเสียเปรียบนะครับเราก็ยืนไปก่อนพยายามอย่าซ่ามากนะเพราะว่าของทีมเราตามอยู่นะครับเรียบร้อยไปช่วยตรงกลางก่อนนะครับ ว่างๆก็เดินไปแกงกลางบ้าง ได้ไหมมันบวกเปล่าเหมือนมันจะไม่บวกผมกดรองเท้าเข้ามาแล้ว ตึ๊บโดนชึบชึบชึบได้หนึ่งสวยงามครับผมก็ประมาณนี้ครับต้องโยกอนาล็อกไวๆนะครับมันไม่ได้ยากหรอกมันไม่ยากยากตรงเก็บดอกไม้มันยากตรงเราอาจจะบังคับไม่ทันประมาณนี้ชึบชึบโอเคสวยได้หมดเห็นไหม แล้วก็ จำไว้ว่าเราจะโยกไปเก็บดอกไม้ต่อเมื่อเรา skill 2เสร็จนะครับพยายามจำอย่างนี้นะชึบเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเกือบหมดหลอดโดนยีน่าในป่า ได้ไหมนะยีน่าตายไหมนิดเดียวเพื่อนโหไม่ตายก็ไม่เป็นไรหรอก เสียเคียวป่าวว่ายีน่าไม่รู้นะครับว่าเสียเคียวหรือเปล่าตีป้อมนะ ส่วนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวไรตัวไรโอ้โหไวโอเลตไวโอเลตไวโอเลต โอเครอดอยู่ทางนี้ กลับครับ อย่าเดินเข้ามานะอย่าเดินเข้ามานะโอ้ยทันทันโอ้ยเสียวเลยเมื่อกี้ เสียววืบเลยนึกว่าจะไม่ทันแล้วละ กันบ้าน ผมไม่ควรเข้าไปกันไว้จริงๆแล้วอะ แต่ผมจะกันประมาณเนี้ย กันยังไงวะ มันมี3ตัวมีแก๊กด้วย เอากำมาเราช็อกไปแล้ว เอาดิชึบ ชึบโยกเก็บโยกเก็บโยกเก็บดอกไม้หมดไม่เอาแม่ ulti งก <laughs> ยังไม่อยากใช้ ยังได้อยู่ครับผมพอเลือดมันเหลือน้อยอะไรยังไม่อยากใช้ ulti รอก่อนช่วยไงวะเนี่ยไม่รู้นะไม่ช่วยนะไม่ช่วยนะปล่อยนะ <laughs> ไม่รู้จะช่วยยังไงเมื่อกี้มันเข้าไม่ได้เว้ยเคสสาด ulti ให้หน่อยดิเคสสาด ulti หน่อย เคสสาด ulti หน่อยเคสก็ไม่ยอมสาด ulti อะถ้าเขาสาด stun ให้ผมได้ผมเข้าเลยเมื่อกี้ โอ้โหเพิ่ง ulti ด้วยเอาเข้าก็เข้าวะเอาไปนู่นละเอ้ยให้โดน slow แทงไอ้นี่ไม่ถึงไปช่วยเพื่อนอยู่โอเค เมื่อกี้ช่วยเพื่อนอยู่นะครับ กำดอกไม้ว่าว ลาโลกแล้วครับรอก่อนครับ รอเรามีดอกไม้ครับ ชึบ ชึบ ชึบชึบโอเคได้กลับวิ่งเอ้ยไม่โดนโอ้สวยงามหลบได้ครับผม มันไม่ถึงด้วยแหละ ulti เนี่ยถ้าเป็นไปได้ควรใช้ใส่ตัวแท้งนะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้ ulti ใส่ตัวไหนเนี่ยตัวอื่นจะทำ damage กับเราได้เบาลงครับก็คือตัวที่ไม่โดน ulti เรานะ เพราะงั้นนะแท้งอ่ะมัน damage เบาอยู่แล้วเว้ยต่อให้มันทำ damage กับเราได้ 100% มันก็ไม่แรงมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแท้งอ่ะมันจะมีซี แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละส่วนดีกว่าการที่เราใช้ ulti ใส่ตัว แท้งเนี่ยเราจะโดน CC จากแท้งครับเพราะตัวแท้งมันมี CC อยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งนะแต่ถ้าเรา ulti ใส่ตัวอื่นเนี่ยที่มี damage เราจะโดน damage จากตัวนั้นแรงขึ้นแต่ว่าเราจะไม่โดน CC เข้าใจไหม คือเราจะต้องเลือกใช้ใส่ตัว damage เบาอ่ะมันไม่เชิงมันไม่นี่เสมอไปผมไม่รู้จะพูดไงวะ มันไม่ชัวร์เสมอไปมันต้องดูเอาเองแต่ช็อตเนี้ยผมน่าจะไม่รอดเฮ้ยยังรอดอยู่อย่าโดนดึงนะอย่าโดนดึงนะหลบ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 ชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่โดนยังไงยังไงยังยึกยึกยักยักอยู่ตอนนี้เรายังไม่ได้เฮอร์คิวลิสนะครับก็คือหมัดถ้าเราได้เนี่ยเราจะซ่าได้เยอะมากเพราะว่าเลือดเราจะเด้งเยอะมากเวลาที่เราพุ่งเข้าไปแทงเขาบวกกับพลังแฝงที่ผมเอามานะครับก็คือเลือดจะเด้งแรงขึ้น 10% นะครับสำหรับสีเขียวเนาะแล้วก็หากเราเลือดต่ำกว่า 10% เอ้ย 50% เนี่ย เราจะเด้งเพิ่มขึ้นอีก 10% แปลว่าเราจะมีดูดเลือด 20% จากแค่พลังแฝงครับรวมกับ skill 2แล้วก็หมัดอีกบอกเลยว่า แทง3ทีเลือดเต็มอ่ะ ประมาณนั้นมันจะเด้งเยอะมากแต่ตอนนี้เรายังไม่มีหมัดนะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันไป เฮ้ยปื๊ดผมกดไปเลย อีแตกสวยงามกดลงกด sprint มาฆ่าเลยครับไม่รู้คุ้มหรือเปล่าแต่เหมือนไม่คุ้มเลยวะ ชึบ ulti ใส่ไอ้นี่ไปแล้วเอนโซชึบโอเคสวยตายแล้วเอนโซว่าไงว่าไงเฮ้ยเฮ้ยยีน่าช่วยด้วยช่วยด้วย ได้อยู่ได้อยู่ลำยีน่าเสียเคียวแล้วยีน่าเสียเคียวแล้วอุ้ยมัน flicker ยีน่า flicker ครับยีน่าเพิ่งเสียเคียวนะแล้วเขาก็ flicker ไปด้วยอดแดกเลยเมื่อกี้ไม่เป็นไรกลับเดี๋ยวกลับก่อนได้อยู่ เราไม่ตายก็โอเคแล้ว ผมจะห้าวดีป่าวะ เฮ้ยเคสเดินเข้ามาทำไมอะ <laughs> อุตส่าห์จะรอดัก skill ให้อะเขาไม่ได้เดินเข้ามา ผมจะรอแบบเขาเดินผ่านไปแล้วยีน่าเดินผ่านไปตรงๆผมจะได้รอดัก skill ให้มันเดินเข้ามาหาผม ก็ได้ดิ อ้าวคิกซี่โดนดึงตายปะไม่ตายยังรอดอยู่ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเคสเราจะ ulti ให้เราตอนไหนถ้าสมมุติว่าเคสเรา ulti โดนประมาณ 3-4 ตัวใน fight เงี้ยทีมเราจะเข้าได้หมดเลย ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็มาหลอดด้วยคือตาเนี้ยตัวทำจังหวะทีมเรามันเยอะนะมีมาหลอดมีคิกซี่คอยยกแล้วก็มีเนี่ยเคสเนี่ยถ้าเขาทำจังหวะสวยจริงๆตานี้ชนะแน่นอนเพราะว่าทีมเขามีตัวทำจังหวะแค่ตัวเดียวคือแก๊กเท่านั้น นะครับผมถ้าเทียบกับทีมเราทีมเราเยอะกว่าเยอะ มันขึ้นอยู่กับจังหวะล้วนๆโอ้โหผมเสียหมัดแล้วโอเคมาเข้าก็ได้ไหนๆก็เสียหมัดแล้วเอ้ามันเปิดเอ็นดีมันเปิดโลวิ่งไปแล้วอะ มันไปเลนล่างแล้วเพื่อน เข้าไงวะช็อตนี้โอ้เข้าไม่ได้ครับผมชึบเข้าไม่ได้นะ ใจเย็นก่อนก็ได้แบบนี้ต้องรอ เพราะทีมเราตาย2แล้วอุกน่าจะกัน creep ไม่ทันวะ แพ้ปะเนี่ยดูทรง กัน creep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  ชึบโอ้โหโอ้โหโดนหนักมากต้องกันแล้วเพื่อนต้องกันแล้วเพื่อนยิง creep สิเพื่อน ยิง creep สิเพื่อนเอาจริงดิเอาจริงดิ เกิดมาหลอดปัด creep ปัด creep creep ก่อน creep ก่อน ว่าไง creep ก่อนโอ้ เขาไม่ตี creep เลยว่ะเขาเน้นตีคนว่ะ ไม่รู้ไหวไหมนะครับ จริงๆถ้าเล่นมาหลอดป่าจริงๆผมไม่แนะนำคีนะ ก็ออกของแท็กตามปกติแหละแต่ว่าเพิ่มดาบแดงเข้ามากับโซลิเวอร์มันก็แรงแล้วเพราะออกคีมาเล่น 5-5 มันไม่ค่อยได้ตีเยอะขนาดนั้นหรอกถ้าเกมไม่นำมันได้แต่ปาดอะ ซึ่งมีโซลิเวอร์จริงๆมันก็แรงแล้ว เฮ้ยว่าไงดูดไปแล้วสวยงาม ulti ใส่แก๊กชึบเพิ่มความถึกชึบ ชึบ ปุ๊บโอ้โหดอกไม้ว่าวไปแล้วเรียบร้อยครับผมรับ damage ไม่ไหวครับตายก่อน โอเคก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> ไม่สามารถยืนได้นะครับ มันได้ประมาณนี้ ทีมเราเล่นไม่ได้ด้วยแหละส่วนหนึ่ง โอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับฟอร์เรนเนาะตอนนี้คือทีมเราเขามันเล่นไม่ได้ด้วยแหละ มันไม่มีตัวที่แบบยืนแข่งกับทีมตรงข้ามได้ คือจริงๆมันยืนได้แหละ แต่เขาเล่นไม่ได้ผมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันผมไม่ได้ดูเขาเล่นนะครับ แต่ว่าให้ผมมาสอนเล่นฟอร์เรนไง ก็มันเล่นประมาณนี้แหละฟอร์เรนเพียงแต่ว่าเราจะต้องพึ่งสภาพการเงินแล้วก็สภาพทีมอีกนิดหน่อยนะครับ มันถึงจะชนะนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling, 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 falling.